เรากำลังจะพัฒนาเตาชีวมวลค่ะ ที่จะเอาไปให้ชุมชนได้ใช้ แล้วก็ให้ช่างในชุมชนเนี่ยผลิตกันเองด้วยค่ะ
มันจะดีกว่าเตา LPG ตรงที่ว่าราคาถูกกว่า แล้วก็เชื้อเพลิงที่ได้ครับ หาง่ายกว่า
ทำโปรเจกต์โครงการสนับสนุนการศึกษาในชุมชนแออัดค่ะ
ไม่ได้ว่ามั่นใจว่าจะชนะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นงานที่ดีและมีประโยชน์กับสังคมได้ครับ
เรากำลังจะตั้งมูลนิธิบริจาคความเข้าใจที่ชื่อว่าเข้าใจให้ค่ะ ผลลัพธ์ของเราคือจุดแข็งค่ะ ผลลัพธ์ที่ว่าคนจะเข้าใจเรื่อง Universal Design มากขึ้น แล้วก็มี awareness มากขึ้นในสังคมค่ะ
อยากให้กำลังใจพวกเราด้วยครับพวกเราทำเต็มที่เพื่อสังคมครับเพื่อคนอื่น
เราเชื่อว่าแบบผลงานของพวกเราจะต้องเป็นประโยชน์ที่ใช้ได้จริงในสังคมแน่นอนค่ะ
ติดตามพวกเราได้นะคะ กับ iCARE Award ค่ะ
iCARE Award 2014 โค้ชน้องเปลี่ยนโลก